พบพาน ผูกพัน แล้วจากกัน นั่นคือของธรรมดา พบกับ ปิติ อิ่มเอม งดงาม สิ่งเล็กๆที่เราตั้งใจทำเพื่อใครสักคน หากเราทำด้วยความบริสุทธิ์ใจ ทำโดยไม่หวังผลตอบแทนใดๆ แท้จริงแล้ว สิ่งเล็กๆนั้น ก็คือสิ่งที่ยิ่งใหญ่ เป็นจุดเริ่มต้นของความสุขแท้ อันมีพื้นฐาน เป็นความเรียบง่าย ไม่ต้องดิ้นรน ไม่มีพิษภัยแฝงเร้น เราทุกคนไม่ได้มีชีวิตอยู่เพื่อตนเองเท่านั้น แต่ เรายังมีชีวิตอยู่เพื่อผู้อื่น เพื่อจะเป็นส่วนหนึ่งของกันและกัน เราเป็นคนของโลกและโลกใบนี้ก็เหมือนเป็นบ้าน เป็นบ้านที่เราอาศัย เป็นบ้านที่เราใช้ชีวิต เป็นบ้านที่เราเกิดและตายในที่แห่งนี้ เพราะอย่างนี้เอง เราทุกคนจึงมีหน้าที่สำคัญ ที่จะฝากสิ่งงดงามเล็กๆอันเปราะบางไว้ในโลก ผ่านการกระทำเล็กๆของเรา ผ่านการทำสิ่งดีๆให้ใครบางคน ให้คนบางคน ที่ผ่านเข้ามาในชีวิตของเรา หากเราได้ทำสิ่งดีๆให้กันและกัน ในช่วงเวลาที่เราอยู่ร่วมกันแล้วนั้น แม้วันหนึ่งจะต้องจากลา ก็ไม่จำเป็นเลยที่จะต้องเสียใจ ขอให้เธอมีความสุขอยู่ในเวลาของปัจจุบัน รักกันให้มาก แต่อย่าได้ฝังใจยึดมั่น เวลาไม่อาจหวนคืน และเมื่อเวลาได้ผ่านไปแล้ว ก็ขอให้เธอ จงใช้ชีวิตให้เต็มที่ ด้วยความปิติ อิ่มเอม งดงาม ภูมิใจเสมอที่ครั้งหนึ่ง เราได้ใช้เวลาร่วมกัน พบพาน ผูกพัน แล้วจากกัน นั่นคือของธรรมดา เรามาย้ำเตือนกันอีกครั้ง ให้ความเข้าใจมากขึ้นกับชีวิต พบพาน ผูกพัน แล้วจากกัน นั่นคือของธรรมดากับ ปิติ อิ่มเอม งดงาม สิ่งเล็กๆที่เราตั้งใจทำเพื่อใครสักคน หากเราทำด้วยความบริสุทธิ์ใจ ทำโดยไม่หวังผลตอบแทนใดๆ แท้จริงแล้ว สิ่งเล็กๆนั้น ก็คือสิ่งที่ยิ่งใหญ่ เป็นจุดเริ่มต้นของความสุขแท้ อันมีพื้นฐานเป็นความเรียบง่าย ไม่ดิ้นรน ไม่มีพิษภัยแฝงเร้น เราทุกคนไม่ได้มีชีวิตอยู่เพื่อตนเองเท่านั้น แต่เรายังมีชีวิตอยู่เพื่อผู้อื่น เพื่อจะเป็นส่วนหนึ่งของกันและกัน เราเป็นคนของโลก และโลกใบนี้ก็เป็นเหมือนบ้าน โลกใบนี้เป็นบ้านที่เราอาศัยใช้ชีวิตเกิดและตายในที่แห่งนี้ เพราะอย่างนี้เองเราทุกคนจึงมีหน้าที่สำคัญ ที่จะฝากสิ่งงดงามเล็กๆ อันเปราะบางไว้ในโลก ผ่านการกระทำเล็กๆของเรา ผ่านการทำสิ่งดีๆ ให้ใครบางคน ให้คนบางคนที่ผ่านเข้ามาในชีวิตของเรา ถ้าหากเราได้ทำสิ่งดีๆให้กันและกัน ในช่วงเวลาที่เราได้อยู่ร่วมกันแล้ว แม้วันหนึ่งจะต้องจากลากัน ก็ไม่จำเป็นเลยที่จะต้องเสียใจ ขอให้เธอมีความสุขอยู่ในเวลาของปัจจุบัน รักกันให้มาก แต่อย่าได้ฝังใจยึดมั่น เวลาไม่อาจหวนคืน และเมื่อเวลาได้ผ่านไปแล้ว ก็ขอให้เธอจงใช้ชีวิตให้เต็มที่ ด้วยความปิติอิ่มเอมงดงาม ภูมิใจเสมอที่ครั้งหนึ่ง เราได้ใช้เวลาร่วมกัน พบพาน ผูกพัน แล้วจากกัน นั่นคือของธรรมดา สุดท้ายขอย้ำอีกครั้งว่า เราเป็นคนของโลก และโลกใบนี้ก็เป็นเหมือนบ้าน เป็นบ้านที่เราอาศัยใช้ชีวิตเกิดและตายในที่แห่งนี้ เพราะอย่างนี้เองเราทุกคนจึงมีหน้าที่สำคัญ ที่จะฝากสิ่งงดงามเล็กๆ อันเปราะบางไว้ในโลก ผ่านการกระทำเล็กๆของเรา ผ่านการทำสิ่งดีๆ ให้ใครบางคน ให้คนบางคนที่ผ่านเข้ามาในชีวิตของเรา ขอขอบคุณเพจอาจารย์พศิน อินทรวงค์ ที่ขออนุญาตนำมาถ่ายทอดอีกช่องทางหนึ่ง และขอขอบคุณผู้ฟังทุกๆท่าน ที่ได้ติดตามมาโดยตลอด สิ่งเล็กๆที่เราตั้งใจทำเพื่อใครสักคน หากเราทำด้วยความบริสุทธิ์ใจ ทำโดยไม่หวังผลตอบแทนใดๆแท้จริงแล้ว สิ่งนั้นก็คือสิ่งที่ยิ่งใหญ่เพราะเป็นจุดเริ่มต้นของความสุขแท้ ขอขอบคุณทุกๆท่านนะครับ ขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ